มีทหาร National Guard ไว้ทำไมครับผม
Post security ตรงหมู่บ้านนั้น ถ้าสมมติว่าไฟมันมาจริงๆก็จะเป็นเหมือน
ครับ
last line of defense ก็คือก็ค่อยถอนหลังสุด
โอ้โห
คืองานหนักเหมือนกันครับ National Guard นี่ไม่ไม่สบาย
คุณคุณทำมากกว่าผมอีกนะเนี่ย <laughs> มา วันนี้ผมก็ต้องแนะนำตัวก่อนครับว่าวันนี้ผมอยู่กับใครครับวันนี้
ก็ชื่อโอมครับผมหรือว่าก็สรวิทย์เดชคุณากรครับ
โอม โอเค น้องโอมเป็นทหารมากี่ปีแล้วครับ
อ่าถ้านับทั้งหมดตั้งแต่เซ็นสัญญาก็หนึ่งปีกับอีกสองเดือนเองครับ
โอเคครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มามาสัมภาษณ์ทหารธรรมดานะ ถึงแม้ป้ายเขาจะเขียนว่า ยู เอส Army แต่จริงแล้วเขาคือ
National Guard ครับ
ครับ วันนี้เรามาทำความเข้าใจครับว่ามีทหาร National Guard ไว้ทำไม วันนี้น้องโอมจะมาอธิบายให้เราเข้าใจกันทุกคนเลยว่า National Guard คืออะไร
ครับผม
มาตามมาครับ
อย่าลืม
Subscribe
Subscribe ทั้งสองคน รักทั้งสองคน
เป็นการกำลังเปิด ตอนนี้ก็นี่นี่กำลังเป็นดูว่าเรือลำนี้ถูกสร้างมาหนึ่งค่ายนี้ยังหลงไหลความเป็นทหารเรือมากน้อยแค่ไหน ต้องตามมาดูครับ โอเคครับ เหตุผลหลักๆที่จ่าพาน้องโอมมาวันนี้นะครับ เพราะว่าทุกท่านได้ข่าวกันแล้วว่า National Guard National Guard ที่เมืองรัฐเท็กซัสที่หลายๆท่านในประเทศไทย มีความคิดว่าน้องโอมเนี่ยที่เป็น National Guard เนี่ยจะมาสู้กับทหารกลางหรือทหารหลวงอย่างกับจ่าหรือว่า ยู เอส Navy วันนี้เราจะมาปลดล็อกกันและทำความเข้าใจว่าจริงแล้วมันไม่ใช่แล้วเรามาทำความเข้าใจกันว่าน้องโอมหน้าที่ของน้องโอมเนี่ยในกองทัพ National Guard เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าคลิปเอา intro อีกนิดหน่อยว่าเป็นคนจังหวัดไหนอะไรยังไงครับผมเนี่ย
<laughs> ก็เติบโตที่กรุงเทพเนี่ยแหละครับ <laughs> ใกล้ๆเลย
อ๋อกรุงเทพ ครับผมอ่าเป็นเด็กศิษย์โรงเรียนอะไรครับ
สตรีวิทย์สองครับ
สตรีวิทย์สอง
มปลายสตรีวิทย์สองแล้วก็
โอ้โห
มหาลัยก็มหิดลครับ
มหิดลเด็กมหิดลอ้าวโอเคครับ
ดนตรีครับ
ดนตรีด้วย
ไม่ได้เก่งไม่ได้เป็นหมอ
ไม่ได้เก่ง นี่จะสนใจย้ายมาอยู่กองทัพเรือไหมเดี๋ยวพี่จัดการออดิชั่นให้
อืม กลัวน้ำ
โกน้ำเอาตายละตายละจบกันจบกันโอเคแต่วันนี้อย่างที่จ่าบอกเราไม่ได้มายืนข้าง
<laughs> หล่อเล่น หล่อเล่น
ยู เอส Army น้องเขาคือ National Guard แล้วจ่าอย่างที่จ่าได้พูดไปพี่น้องคนไทยรู้จัก National Guard เหตุการณ์ของเมืองเท็กซัสที่เจ้าเมืองหรือผู้ว่าการรัฐ activate ดึงทหาร National Guard มาที่เป็นของรัฐเท็กซัสนะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกัน แล้วก็น้องโอมก็จะอธิบายให้เราเข้าใจเนาะแล้ว National Guard กับทหารอย่างกับจ่าเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงในความเท่าที่น้องโอมเข้าใจอ่ะ
ก็ต้องเล่านิดนึงว่าจริงๆแหละ National Guard เนี่ย main objective ของมันนะครับผมก็คือ มีไว้เพื่อปกป้อง Motherland หรือว่าแผ่นดินแม่อันนี้อันนี้อันนี้คือ
แผ่นดินแม่
objective หลักของเขา
ครับผม
อันนี้คือในช่วง peace time ก็คือเขามีไว้ป้องกันแผ่นดินแม่
ครับ
แต่ว่าในช่วง war time ปุ๊บเนี่ยก็คือ National Guard ก็จะส่งตรงไปอยู่กับ ยู เอส Army อยู่ดี
อื
ก็คือก็จะขึ้นตรงกับ Commander in Chief หรือว่า
ม
President of the ยู เอส อยู่ดี
ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยคืออเมริกาถ้า technically แล้วเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในสงครามอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย National Guard ก็จะมีหน้าที่ในการที่อ่าเขาเรียกว่าภาภาษาไทยคือบรรเทาสาธารณภัยดีกว่า
อุ้ย
อ่า
สุดยอด
ใช่ เพราะอย่างที่อ่า unit โอมเนี่ยที่โอมอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็น military military police
ครับ
นะครับผมก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็หลักๆแล้วเขาจะ support พวก แอล เอ พี ดี
อืมแอลเอพี
อันนี้คือหลักๆใช่
ดี แอลเอ พี ดี คือตำรวจ
ตำรวจครับผม
ตำรวจแอล
ใช่
เอ ของรัฐแอล เอ ของรัฐของเมือง แอล เอ
ของเมือง แอล เอ หรือ L แอล
อ๋อ
เอ County
แอล เอ แอล เอ County ครับผม
ใช่ ของผมเนี่ยก็อย่างที่คือผมเนี่ยเพิ่งมาที่อยู่ unit นี้เนี่ยแค่หนึ่งปีกับอีกสองเดือนคือมันมันน้อยมากแต่ผมเนี่ยคุยกับพวกเพื่อนๆที่อยู่เขามานานเยอะ
ครับ ครับ ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าหน้าที่หลักๆของเขาเนี่ยก็คือไป support แอล เอ พี ดี อย่างตอนที่ปี สองพันยี่สิบ ที่มีประท้วง
ที่มีอ่าอ่าอ่า
อ่าที่downtown ลอสแองเจลิส
อ่าอ่ามีมีประท้วงอ่า
ที่ของจอร์จฟลอยด์
ครับครับ
ใช่ อันนั้นก็คือเขาก็ไปช่วย แอล
อืม
เอ พี ดี ในการที่ควบคุมความสงบ ใช่ก็คืออันนั้นคือที่แบบใหญ่ๆนะครับผม
อืม ครับผม
ไออันที่สองต่อมาก็คืออ่าช่วงโควิด
ครับโควิดโควิดอ่าจำได้ใช่
อันนั้นก็ไปช่วยแจกของด้วย
โอ้โห
ก็คือแบบทุกคนก็ถูกล็อกดาวน์แต่ National Guard ต้องทำงาน
ครับแม้กระทั่งแม้ขนาดทหารหลวงอย่างกระจากก็ถูกล็อกดาวน์นะ
ถึง อ๋อเหรอฮะ
ใช่ใช่เพราะเราก็มี mission ที่เราออกนอกประเทศ
ครับ
แต่ถ้าเราอยู่ในประเทศแบบเนี้ยจ่าก็ work from home
อ๋อ work from home ไป
<laughs> ก็มีโอมนี่แหละดูแลพี่ๆอยู่เออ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 
ใช่ใช่แต่ก็ของ unit โอมเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาถูก
ครับ
activate ไป
อื
ใช่ไปช่วยแจกของไปหรือว่าแบบไปช่วยแบบกั้นกั้นถนนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ตำรวจเขาต้องการอะไรพวกนั้นก็คือไปช่วยเขา
ม ครับครับ ครับ ก็ช่วยเหลือพี่น้องเอ่ออ่าพยาบาลหมอตำรวจ
ใช่อำนวยความสะดวกเขา
อำนวยความสะดวกเขาทุกอย่างเลยอ๋อครับ
ใช่เพราะว่า National Guard ก็มี medic ของเขา
อืมอืมอืม
ที่เขาสามารถแบบอ่ะไปช่วยเรื่องฉีดวัคซีนก็ได้หรือว่าอะไรพวกนี้ก็ได้ได้หมด
ครับ ครับครับ
แล้วอย่าง unit โอมก็มี แอล เอ็ม ที วี เป็นเหมือนกับรถบรรทุกคันใหญ่ๆเลย ก็มาช่วยแบบขนของได้
อืม อืม
เหมือนกัน transportation ก็ได้
ครับ
นะครับผมแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คืออ่าอันนี้ก็จะเป็นล่าสุดตอนที่โอมเข้ามา unit แรกช่วงต้นๆเลยก็มีเอ่อ Hurricane Hilary
ครับครับครับ
นะครับผมช่วงปลายปีที่แล้ว
อืมอืมอืม
พวกผมนี่โดน standby เลย
ใช่ใช่
เพราะเพราะว่า unit ผมเนี่ยเป็น คิว อาร์ เอฟ ด้วยก็คือเป็น
ครับ
Quick Response Forces ก็คือถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นปุ๊บ
เหตุร้ายเออ
text มาละ บอกเตรียมตัว standby
อื
ก็คือทุกคนเนี่ยต้องมีเหมือนกระเป๋าติดไว้ท้ายรถเลยว่าถ้าถูกเรียกต้องขับไปเลย
ม ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ทำไมคุณแบบเฟี้ยวฟ้าวมากกว่าจ่าอีกเนี่ยรู้สึกรู้สึก important มากจ่านี่รู้สึกแบบ
แต่แต่แต่ก็คือแต่แต่ก็คือแต่ก็คือหลักๆก็จะเป็นพวกสาธารณภัยมากกว่าอย่างล่าสุดเมื่อ
ครับผมสุดยอดสุดยอด ครับผม
week ที่แล้วที่มีฝนตกติดกันสี่ห้าวันที่
อืมอืมอืม
ลงข่าวกันว่าโอ้โหฝนตกหนักมากเงี้ยก็
ในในแคลิฟอร์เนียนะครับฝนตกหลายวันติดกันมากครับผม
ใช่ ใช่ก็ผมผมก็ถูกโทรมาบอก stand by
stand by
<laughs> ก็แบบคนอื่นเขาก็
ทำตัวให้พร้อม
ใช่ก็คือวันนั้นเนี่ยเป็นรู้สึกเป็นเสาร์อาทิตย์ที่ฝนยังไม่ตกเลย
ครับ
ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆโอมหลายๆคนก็ไปเที่ยวกันแต่พวกผม
อืม
<laughs> ต้องมาติดอยู่ใน unit <laughs> ต้องมานั่งรอ
ต้องรอถึง
รอว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะประมาณนี้
คำสั่ง ครับ งั้นมีอะไรจะเล่าอีกไหมก่อนที่พี่จะให้โยนคำถามให้อีก
หลักๆก็จริงๆแล้วก็มีจริงๆมันมีอีกเยอะเลยเพราะ
ครับ
พอหลังจากที่เอ่ออย่าง unit โอมเนี่ยเป็นตำรวจปุ๊บเนี่ยก็จะมีเขาก็จะส่งคนของเขาเนี่ยไปช่วย
ครับ
support หลายๆเรื่องอย่างอ่าอ่าต่อต้านยาเสพติดไปช่วยดี
อืม
อี เอ
ครับครับ
ก็มีอันนี้ก็ผมก็รู้จักคนข้างในอยู่ในนั้นแล้วก็อ่า
ครับ
Border Patrol บางทีก็ต้องไปช่วยเขาเหมือนกัน
อ่าอ่าเหมือนที่เท็กซัสที่เอา National Guard ไปช่วย
ใช่ ใช่ต้องไปช่วยเพราะบางทีแบบโหมัน
ไม่ได้ไม่ได้ดึงโอมาสู้กับทหารพี่นะไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่ไม่ไม่ช่วย เขาแค่แค่แค่ให้ไปตั้งไม่ให้แบบเหมือนช่วยแบบ
เออเออ
ไม่ให้คนเข้ามาเฉยๆ
อืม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 ครับ
นะครับผมเราไม่ได้แบบมีเจตนาจะไปทำลายใครอะไรอะไรใครอยู่แล้วแล้วก็อย่างล่าสุดก็สักสองสามปีที่แล้วที่มีไฟป่าแรงๆ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ไปแต่ว่า unit อันนี้อันนี้คืออันนี้คือที่ที่ผมไปถามนะวันนี้คือผมไม่ได้ไป
ครับ ครับ
ก็คือพอพอมีไฟป่าปุ๊บเนี่ยพวก unit โอมเขาก็ต้องไป post security ด้วยเพราะว่าหลังจากที่เราอพยพคนออกปุ๊บ
ครับ ครับ
เราก็กลัวว่าจะมีคนที่แบบไม่หวังดีมาฉวยโอกาสเข้าไปขโมยของเงี้ย
อืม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  อืม
พวกผมก็ต้องเข้าไป post security ตรงหมู่บ้านนั้นถ้าสมมติว่าไฟมันมาจริงๆก็จะเป็นเหมือน
ครับ
last line of defense ก็คือก็ค่อยถอนหลังสุด
โอ้โห
คืองานหนักเหมือนกันครับ National Guard นี่ไม่ไม่สบาย
คุณคุณทำมากกว่าผมอีกนะเนี่ย <laughs> ตายแล้ว
นะ
รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ประโยชน์เหลือเกิน
โอ้ยไม่แต่มัน
เฮ้ย สุดยอด
คนละแต่มันคนละแนวกันกับจ่าโอมันมัน
สุดยอด ครับ
คือของจ่าโอก็จะเป็นแนวแบบเฮ้ยเราเหมือนกับเป็นไปต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยนอกอเมริกาแต่ของเราคือเป็นบรรเทาสาธารณภัยมากกว่า
ครับ ครับ ใช่ใช่ โอ้โห
จะเป็นเหมือนคนละแนวกันใช่
อื้อหือสุดยอดอะ
เหนื่อย
ผมทึ่งมากเลย National Guard นี่เป็นครั้งแรกนะ น้องใส่ชุดทหารอย่างที่จ่าบอก ป้ายชื่อเขียนว่า ยู เอส Army แต่จริงๆแล้วน้องคือ National Guard
National Guard ใช่
แล้วเราก็ทำความเข้าใจเยอะ
มีทหาร National Guard ไว้ทำไมครับผม
แบบ ทำความรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับงานของน้องนะครับอ่ะเล่าอีกหน่อยได้ไหมว่าแล้วแล้วนี่เขาทำงานกันยังไงอะทำงานทุกวันเป็นทหารประจำหรือเปล่าเหมือนทางบ้านจะได้เข้าใจเพราะว่าทุกคนเขาก็คิดว่าน้องทำงานทหารประจำอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
อ๋อโอเค อ๋อโอเคก็คืออย่าง
เออ
National Guard เนี่ยคือจริงๆแล้วมันก็มีทั้ง part time แล้วก็ full time
ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วคือเป็น part time
เป็นพาร์ทไทม์
ใช่เพราะว่าคอนเซปต์ของ National Guard เนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าเขาต้องการคนที่เอ่อมาป้องกันแผ่นดินแม่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการคนที่เป็น local
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเกิดเหตุอะไรขึ้นปุ๊บก็โทรกิ้งก้าง
อืม
เราก็ไป unit ที่ใกล้ที่สุดใกล้บ้านเราที่สุดเพื่อที่จะปกป้อง
อืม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 
อ่าบริเวณบ้านของเรา
ครับ
เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าเหมือนสไปเดอร์แมนอ่ะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนฮีโร่ neighbor
โอ้โหฮีโร่เลยอ่ะคุณ
neighborhood hero อะไรอะไรแบบนั้น
เออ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 สุดยอดอ่ะสุดยอด
อันนี้คือคอนเซปต์เขา คือถ้ามีอะไรปุ๊บก็เราต้อง stand by แล้วเราต้องเราต้องไป
ครับ โอ้สุดยอดอ่ะ
อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีหน้าที่หลักของเขา
ครับ
แต่ว่าก็จะมีแค่อ่าหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะมีแค่สองวันที่ต้องเข้าไป train
ไปอบรมสองวัน
ไปอบรมใช่แล้วก็เหมือนประมาณว่านอกนั้นเนี่ยก็คือก็ถ้าสมมติว่ามี
อืม
text มาก็เตรียมตัว
เตรียมตัว
ใช่ ส่วนพวกที่เป็น full time เนี่ยเขาจะเรียกว่า เอ จี อาร์ หรือว่า Active Guard Reserve
ครับ
ซึ่งพวกเนี้ยเอาจริงรายได้ดี
จะได้ดี
แต่ว่าทำงานหนักมาก เพราะว่าในหนึ่งอย่างปกติแล้วใน Big Army เนี่ยก็คืออย่างในหนึ่ง company เนี่ยคนนี้เป็น readiness เอ็น ซี โอ คนนั้นทำ supply คนนั้นทำนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย
อืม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 
แต่ว่าการที่จะเป็น เอ จี อาร์ เนี่ยคือแน่นอนว่าเราไม่ได้มีเรื่องตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นคนมันไม่เยอะเขาไม่มีงบมากขนาดนั้นเพราะบางทีเขาก็หนึ่งคนทำสี่สี่ตำแหน่ง
ครับ อืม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 
เพราะฉะนั้นเขาจะหนักมาก
ครับ
แล้วเขาก็คนนี้แหละเป็นคน stand by รอส่งเทคให้ทุกคนเนี่ยแหละ
อืม
ใช่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
สุดยอดอ่ะ
ใช่
ผมจริงๆแล้วเนี่ยจ่าก็รู้จักน้องๆอีกหลายคนนะที่เป็น National Guard
ครับ
แต่ของน้องโอม
ครับ
เป็น National Guard ของรัฐแคลิฟอร์เนีย
ใช่ครับ
แล้วเพราะแบบนี้เราเราก็ไม่ต้องไป ตอบให้กับรัฐเท็กซัสไม่เกี่ยวกันนอกจาก
ไม่เกี่ยวกัน
ผู้ผู้ว่าการรัฐของ แอล เอ จะส่งเราไปช่วยเหลือคำสั่งมานั้นเราก็ไปแต่เราก็ไม่ออกนอกเขตรัฐแคลิฟอร์เนีย
ใช่ใช่ ใช่แต่ต้องไป ใช่ใช่ คือแต่ละรัฐก็จะมีทหารของตัวเอง แต่เอาจริงมันไม่เยอะ
ไม่เยอะใช่ไม่เยอะใช่ใช่
มันน้อยมากอย่างของแคลิฟอร์เนียอย่างเดียวจริงๆอ่ะ ทั้งรัฐเลยนะครับผมมีแค่หมื่นแปดคนเป็ดหมื่นแปดพันคนเอง
ครับ หมื่นแปดพันคน
อันนี้เนี่ย อ่าแคลิฟอร์เนีย National Guard ของของ Army
ครับ
แล้วก็รวมของ Air Force เราด้วย
อ่า Air National Guard
ไม่ใช่ แค่ไม่ใช่แค่ Army อย่างเดียว
อืม
ใช่ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า Army อย่างเดียวจริงๆอาจจะมีแค่หมื่นเดียว
ครับ
Air Force อีกประมาณเจ็ดพันอะไรเงี้ยครับ
อืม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 
ซึ่งมันน้อยมากถ้าจะให้แบบไปสู้กับ Army ใหญ่มัน <laughs> ไม่มีทางอยู่แล้ว
แล้วแล้วแล้วที่ในค่ายเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยมีรถถังไหม
ครับ พูดได้ใช่ไหม
อ่าได้ได้มีไหม
มี
อ๋อโอเค
มีมีแต่ว่า อ่ามันก็เขาเรียกว่า
ไม่แล้วถ้าคุณเป็น National Guard แล้วคุณมีรถถังเอาไปทำไมอ่ะ
มันมันไม่ ได้มีเยอะ ก็ก็เผื่อว่าอ่าถ้าสมมติว่าสงครามมันมาถึงหน้าบ้านจริงๆเราก็ต้อง
อ๋อ
stand by อ่า
โอเค โอเค make sense make sense โอเคโอเค
อ่าแต่อย่างของถ้าเป็น unit โอมเนี่ยไม่มี
ครับ
แต่ว่าถ้ามันเป็น
ไม่มี
unit ของทหารราบเขาจะมีใช่
ในค่ายอ่ามีอ๋อ
ของโอมเป็น military police
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมีก็จะเป็นพวกรถอ่ารถกันระเบิดอะไรรถหรือว่าแบบรถเขาเรียกว่า
อืมอืมอืม
แมท วี เป็นเหมือนกับเป็นรุ่นใหม่ของ Humvee ครับที่เอาไว้กันพวกอ่า
อืม
มันสามารถกันพวกกับระเบิดได้
อื
อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันจะดีกว่า
ม
Humvee อะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ยอดอ่ะ สุดยอดวันนี้ผมแบบ
<laughs>
เรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ National Guard เยอะมาก
ครับ
คือคือเข้าใจนะ แต่ว่าไม่ได้มาสัมผัสแบบคุยนี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่เป็นทหารมาแต่ผมก็รู้แหละว่า
ครับ
อ่าความรับผิดชอบเขาเยอะมาก เขาต้องช่วยพี่ๆตำรวจ
ใช่
เพราะว่าตำรวจหรือว่านักดับเพลิงเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่หลวง แต่เป็นเจ้าหน้าที่ของ state
ใช่ของรัฐใช่
แล้วก็เหมือนกับโอมเช่นกัน
ใช่
โอ้โห มีทหาร National Guard ไว้ทำไมครับผม
<laughs> ก็อืม มีไว้ทำไมเหรอ
อืม
ก็จริงๆแล้วผมว่า concept ของการที่มีทหารไว้มันก็ดี
ครับ
อยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
คือ พอหลังจากที่ population ของคนน่ะความเจริญมันมากขึ้นอ่ะคนมันก็เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม ครับ
แน่นอนมันมีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีรวมกันอยู่ด้วยอยู่กันด้วยอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งการที่เราจะไปเหมือนกับว่าผลักดันให้หน้าที่หน้าที่หนึ่งเป็นของ องค์การองค์การหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยในหน่วยใดหน่วยหนึ่งอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
มันอาจจะมากเกินไป
มากเกินไป
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่คอยสนับสนุนเพราะอย่าง National Guard เนี่ยแน่นอนว่าโอเคชื่อของมันก็คือเราเป็นทหารเพื่อปกป้องประเทศใน mainland จริงไหมครับผมแต่ว่าการเป็นทหารมันก็ไม่ได้มีสงครามตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับผม
แต่ว่าทุกคนใน National Guard เนี่ยก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี ความสามารถหรือว่ามีอย่างเอาง่ายๆเป็น เอ็ม โอ เอส ของตัวเองอย่างเงี้ยอย่าง
ครับ
บางคนก็เป็น medic อะไรแบบเนี้ยเขาก็สามารถไปสนับสนุนพวกกู้ภัยได้
อืมอืมอืม ครับ
อย่างเป็น military police เขาก็สามารถไปสนับสนุนพวกตำรวจได้
ครับ
ใช่ช่วยให้เหมือนกับว่า ให้พวก พวกกู้ภัยหรือ responder เนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็มาช่วยบรรเทา
ครับ ช่วยเหลือทั่วถึง
ใช่สาธารณภัยได้ทั่วถึงมากขึ้นใช่ยังไงการการที่ concept การมีทหารไว้ทำไมเนี่ยมันมันมันดีอยู่แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคนใช้ ผู้บังคับบัญชาเนี่ยใช้ทหารไปในทางไหนมากกว่า
อื
ใช่
ม
ประมาณนี้มากกว่า
สุดยอดมาก สุดยอดมากๆ
<laughs>
ผมต้องขอบคุณน้องโอมมาก ๆที่มาให้ความรู้กับพี่ๆน้องน้องหลายๆท่านนะครับ
ครับ
ที่อาจจะมีภาพที่ตอนนี้ว่า National Guard ทหารเท็กซัสกำลังจะสู้รบกับทหารหลวงแบบจ่านะครับ คือมันไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาถูก activate ไปไปเฝ้า border ไปเฝ้าไอ้ชาเฝ้าชายแดน
ใช่ ใช่
ระหว่างเม็กซิโกกับอเมริกาโดยตรงเนาะ
ใช่ครับผมคือมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องมาทำร้ายกันเองอยู่แล้วอ่ะ
โอเค มาเราจะมาสู้กันไหมเราจะมาสู้กันไหม
ไม่ใช่เลย <laughs> มันมันมันไม่มีเหตุผลที่เราต้องไปสู้กับคนในชาติอยู่แล้วอ่ะ
เรามาสู้ เออเออ อืมอืมอืม
นึกออกไหมครับผมมันถึงแม้แบบความคิดมันจะต่างกันหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายมันก็คนเหมือนกันเพราะว่าอย่างผมก็มีเพื่อนที่เขาได้ถูก
ครับ อืมอืมอืม
activate ตอนที่จอร์จฟลอยด์ครับเขาบอกว่าเขาไปนะ
ครับ
คือเขาเป็นเหมือนกับ military police เนี่ยเขาบอกว่า
อืมอืม
เขาถามว่าเขากลัวไหมเขาบอกเขากลัวนะ
อืม
โอ้ยคนตั้งเยอะแล้วแบบถึงเขามีอาวุธอะแต่มันก็เขาก็ไม่ได้อยากจะใช้อ่ะ
คนเยอะใช่ ใช่ใช่ใช่ไม่แล้วเขาก็ไม่ใช้หรอก
ใช่แล้วคน เขาไม่ใช้อยู่แล้วคือ
อืมเขาไม่ใช้เขาไม่ engage หรอกอืมอืม
ใช่แล้วเขาคือคือเขาบอกเขากลัวแต่เขาว่าแต่เขาก็บอกว่าคือ คือเขาไม่ไม่ได้มี intention จะไปทำร้ายใครอยู่แล้วแต่บางทีเนี่ยคนที่
ครับ
อยู่ในนั้นอ่ะบางคนเขาก็เหมือนกับแสวงหาโอกาสในการที่ทำร้ายคนอื่นหรือแบบสร้างสถานการณ์อะไรพวกเนี้ย
โอกาส ใช่ ครับ
มันจะทำให้ escalate ไอ้พวกเอ่อเอ่อพวกสถานการณ์ให้มันแย่แย่ลง
ให้ ให้ แย่ลงอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากฝากไว้ดีกว่าว่าแบบมันมันถึงความคิดไม่ไม่เหมือนกันอ่ะเราไม่จำเป็นต้องทำลายกันอ่ะ
ครับเห็นด้วยครับ
เรามานั่งคุยกันดีกว่านะครับผมเพราะว่าอย่างอย่างของเพื่อนผมอะเพื่อนผมตอนนั้นเขาบอกว่าเขาคิดอย่างเดียวว่าถ้าอะไรเกิดขึ้นอ่ะเขาอยากกลับบ้าน
อืม อืมใช่
คืนนี้เขาอยากกลับบ้าน
ทุกคนก็มีญาติมีพ่อมีแม่คิดถึงอยากกลับบ้านกันหมดอ่ะผมก็เป็นเหมือนกัน
ใช่ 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 ใช่เพราะฉะนั้นอย่าลืมครับบางทีแบบอารมณ์มันอาจจะเร่งเราให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย
อืม
ออกไปออกไปกับคนที่คิดไม่เหมือนเราออกไปอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งแต่เราก็อย่าลืมว่าเขาก็ไม่ได้อยากอยู่ตรงนั้นหรอกแต่มันเป็นหน้าที่เขา
ครับ หน้าที่ของเขา
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะสอดส่องดูแลกันมากกว่าว่าแบบเอ้ยเราไปประท้วงก็จริงใช่ถึงเราจะไปประท้วงก็จริงแต่เราต้องสอดส่องดูในกลุ่มของเราด้วยว่ามีใครจะมาสร้างสถานการณ์หรือเปล่า
ทำความเข้าใจนะทำความเข้าใจ ครับ
หรือมาฉกฉวยอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วค่อยๆคุยกันดีกว่า
โอ้สุดยอด
ใช่
ผมนี่แบบมีความรู้สึกว่า
อันนี้ฝากไว้
เป็นทหารแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> รู้สึก
<laughs> โอ้ยไม่จ่าก็ทำเยอะ
รู้สึกโอ้ โอ้ โอมทำเป็นทหารถึงปีรู้สึกจะทำเยอะมากกว่าจ่าแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ไม่จ่าไปทำข้างนอกผมทำข้างในไง
<laughs> รู้สึกแบบเฮ้ยน้องก็ทำเยอะกว่าจ่าแล้วอะ
<laughs> ใช่ อาจจะเป็นว่า
สุดยอดสุดยอด
หน่วยโอมเป็น Quick Response Forces ด้วยมันก็เลยแบบถูกเรียกก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยมี story เยอะที่มาเล่าเล่ากันอะไรเงี้ยครับผม
อืม ครับ ครับ อืมสุดยอดสุดยอด
ใช่
โอเคมีอะไรฝากทางบ้านไหมข้อคิดดีๆอะไรไหมสวยๆลองอะไรที่ให้กำลังใจให้เราเวลาท้อเพราะว่าเรื่องทหารใครมาเป็นทหารก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายนะผมว่า
ก็ ใช่ไม่ง่ายเอาจริงเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะนะ
เออมันก็ไม่ได้เยอะใช่
ใช่มันก็เป็นเหมือนความเสียสละมาอย่างผมเนี่ยที่ผมเป็นสุดท้ายตัดสินใจเข้าทหารเพราะจริงๆอ่ะอยากเป็นอยู่แล้ว
อืม
ตั้งแต่ตอนมปลายแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คืออยู่เมืองไทยก็แบบเอ้ยก็เห็นหนัง Black Hawk Down แล้วโอ้ Delta Force Ranger อืมเท่มากแต่แม่ก็บอกว่า
โหอยากเป็นเออร์ฟอร์สเออ
อุ้ยเขาจะรับเหรอตัวสูงแค่นี้
<laughs> แหมคุณแม่ขารับหมดค่ะ
ก็เลยเนี่ยครับตอนนั้นก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจเล็กๆแล้วก็เลยมาอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างที่ฝากไว้ก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่ความคิดเราไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเรา
เออ ครับผม ครับ
ค่อยๆคุยกันดีกว่า
ครับ
แล้วก็
ใช้เหตุใช้ผล
คือ ใช่ใช้เหตุใช้ผลคุยกันดีกว่าเพราะว่าเราอยู่ในยุคที่แบบมันไม่ใช่มามามาฆ่ามาแกล้งกันแล้วอะว่าแบบเออคิดไม่เหมือนกันอะเราก็คุยกันถ้าความคิด
อืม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 
ความคิดไหนที่มันไม่ตรงกันก็เราอาจจะก็แค่เออถ้ามันปรับจูนไม่ได้จริงๆก็แค่ไม่ต้องคุยเรื่องนั้น แต่ว่าสุดท้ายเราก็อย่าลืมว่าสุดท้ายอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเราเขาก็มีความรู้สึกเหมือนเรา
ครับ ครับ ครับ
ตอนที่ผมไป train อย่างเงี้ยไอตอนที่ใช้โล่โล่
อ่าอ่า
riot shield อะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันหนักนะจ้า
หนักหนักหนัก
<laughs> แล้วแบบเวลาแบบตอนที่เขา test แบบให้มีคนมาผลักมาอะไรอย่างเงี้ย
โห
คือเขาบอกว่าคือเขาใช้แรงไม่เยอะนะแต่
อืม
มันเจ็บนะแค่นั้นอ่ะมีทหารบางคนเนี่ยที่เขามา
อืม
train ด้วยจมูกหักนะ คือแบบเขาอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วแบบ
อืม โดนโดนเข้าเต็มเต็มอืม
มันเด้งเข้ามาใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันไม่มีทหารหรือตำรวจคนไหนเขาอยากไปยืนอยู่จุดนั้นหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้แบบเหมือนถ้าถ้ามันเกิดถึงจุดนั้นจริงๆก็ให้ช่วยสอดส่องกันดูแลแล้วก็
อืมอืม โอ้โหสุด
ใจเย็นๆ
ขอบคุณมากๆเลยอ่ะ
<laughs> เพราะผมเพราะพวกผมก็ไม่ได้มีใครอยากไปยืนตรงนั้นหรอกแต่มันเป็นหน้าที่เพื่อจะ
ครับผม ใช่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 
เหมือนกับว่าให้คนให้ทุกอย่างให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยไปให้มากที่สุดให้แบบเหมือนเจ้าของร้านค้าที่อยู่ตรงนั้นสมมติแบบเขาเป็นเหมือนแค่เจ้าของร้านค้าอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็ต้องเขาก็ต้องอยู่อ่ะเขาต้องขายของอ่ะแล้วถ้าแบบอยู่ดีมีคนแบบมาขโมยของร้านเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีพวกผมก็เลยต้องเข้าไง
ครับ อืม ครับ ครับ อืมอืมอืม อืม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 
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ใช้เหตุใช้ผลคุยกันเวลาได้รับฟังข่าวสารอะไรก็พิจารณาดีๆว่ามันใช่หรือเปล่าไม่ใช่แบบฟังฟังฟังอย่างเดียวแล้วก็แบบเชื่อแทนแทนที่จะแบบเฮ้ยลองหยุดแล้วลองคิดไหมว่าเอ้ยลองไปฟังข่าวในอีกมุมหนึ่งดูไหม
ครับ อืม ครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะ
ใช่ <laughs> ประมาณนั้นแหละคือแบบค่อยๆคิดอย่าอย่าฟังข่าวมุมเดียวเราลองฟังข่าวอีกฝั่งหนึ่งดูว่ามันเป็นยังไงแล้วเราก็ลองมาคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าอันไหนมัน
<laughs> ครับผม ครับ
make sense กว่ากัน แต่ก็สุดท้ายก็อย่าทำร้ายกันเลย
โอ้ยขอบคุณมากเลย เป็นจ่าเห็นด้วยครับ กับจากการไปสงครามมาก็เบื่อหน่ายแล้วก็คิดว่ามันต้องมีทางออกที่ดีกว่านี้นะ
<laughs> ใช่ครับ
อืม แล้วก็
คือมันไม่ควรจะเป็น option เลยอะการทำร้ายกันอ่ะมันไม่ควรเป็น option สุดท้ายด้วยซ้ำอะมันไม่ควรมีอ่ะ
ครับ เห็นด้วย เห็นด้วย
อืม
โอเคครับ อย่างนั้นจ่าต้องขอบคุณน้องโอมจริงๆครับที่มาให้ความรู้เราวันนี้กับในหัวข้อมีทหาร National Guard ไว้ทำไมนะครับ วันนี้เราก็มีความเข้าใจแบบกระจ่างกันแล้ว ก็ต้องขอบคุณน้องโอมนะครับ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรา วันนี้ก็ทุกคนครับ
ครับผม
วันนี้จ่ากับน้องโอมไปแล้วครับผมสวัสดีครั
สวัสดีคร บัสวัสดีครับจ่า
บ สวัสดีครับ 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 โอ้โห